นั่งกองแนงยิ้มค่อยๆ <c oughs> อืมอาอสวัสดีทุกคนื้นนี้ผบก,กันเนาะกับพงขาสองคนอีกแล้วเนาะกับพี่เจยียวล่ะก่าซอนมินเนาะสำหรับวันนี้เนาะพวกเขาจะมาผ้าเห็ดวิธีละลายนมสต๊กพี่น้องจากนมจีแครละลายจังใดเนาะมันพอดีกินพอดีกินสำหรับซอนมินเนาะ <c oughs> มีพนกลงคนมาแอวกกินนมเลยด้ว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 ย สำหรับนมสต๊อกของซอนมินเนาะแม่จะอยู่ในตู้แช่นี่สำหรับตอนนี้ซอนมินได้หนึ่งปีกับหนึ่งเดือนแล้วเนาะนมสต๊อกแม่ยังเหลือสามนี้เด้อยิงตามเนาะเมื่อหนึ่งลูกเขากินจอกออนเอาออกมาตามนั้นเลยแล้วก็เอาไปปะาไว้ในตู้เย็นสองธรรมดาเด้อสมมติว่าลูกสิกินเมื่ออื่นเศร้าเนาะประมาณเจ็ดแปดโมงแรงของวนนี้แม่เขาเอาออกมาแล้วกะเป้าไว้ในตู้เย็นสองธรรมดาแบบนี้เลย และบัดนนะน้ในกรณีที่ว่าลืมลืมพี่นอ้องเมื่อคืนนี่ฮนะน่ะลืมเอานมสต๊อกออกจากตู้ใส่แข็งเนาะกรมีแต่จกออกมาเลยพี่นอ้องเพราะว่าตอนนี้นี่คือลูกหิวแล้วเนาะใช้วิธีการเร่งด่วนเนาะคือตอนนี้นี่คือมันยังแข็งปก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 อยู่ด้วยพี่น้องเด้อกรมีแต่ให้เอาไปแส่ไว้ในน้ำพี่นอ้องนี่แส่รอดพี่นอ้องแนะนำปกติแบบสีรอดและอีกหนึ่งทางหลักสําหรับคนที่เฝ้าเฝ้าก็คือ เปิดน้ำก๊อกผ่านแบบซี่เลยเนาะเพราะว่ามันจะเห็นดให้นมหันละลายไวแต่อย่าสุดเปิดแห้งหลายเด้อและเมื่อนมนละลายแล้วเน,ะนาะาข้าหน้าวาเขาจับเบิ่งแล้วรู้สึกว่าโอ้มันยังเย็นเนาะบางทานก็อาจจะโอ้ยย่านลูกเย็นคอแบบซีฮะนะการสามารถ ผสมน้ำอุ่นได้เนาะแต่ขอย้ำว่าเป็นน้ำอุ่นโบแมนน้ำห้อนเด้อพอคัาถ้าหากว่าเอาน้ำห้อนมาเสแบบนี้ะแบบว่าใจห้อนแห้งพี่น้องแบบนั่นบอดีเด้อมันจะเห็ดห้คุณค่าสารอาหารในนมนมแม่นะมันเสียเมื่อนมแม่ละลายดีแล้วพี่น้องขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอนที่สําคัญก็คือการเทลงใส่ขวดนมแบบนี้มันจะมีเทคนิคในการถอกในการเทเด้อพี่น้องเด้อขั้นเทผิดวิที่เสียนมเด้อพี่น้องเด้อ ปัดเลยขอควนระวังในการเทนมนแม่อีกหนึ่งข้อก็คือระวังพี่น้องนำดิบหรือว่านำปลาปามันจะอยู่แถวนี้เนาะแต่ว่ารุ่นนี้ทงนมนะมันจะมีสิบหลอกมันจะมีอยู่สองสั้นเนาะก็เลยปลอดภัยแน่ใครแน่เนาะค่อยๆเทเดอ้ออย่าสูไห้มันเป็นฟองหลายเลอพี่น้องเดอ้อถ้าไม่เป็นฟองก็คือมันจะเห็นห้มีอากาศเวลาลูกกินเข้าไปแล้วมันจะเห็นหายลูกท้องอืดค่อยๆเทลงจังสิ สำหรับแม่เมื่อใหม่บบต้องตกใจเดอ้อว่าเอาเป็นอย่างมันคือจังมีคราบขาวๆแบบนี้เนาะบบต้องตกใจพี่น้องอันคราบขาวๆมูนี่นะ่ะก็คือไขมันจากนมแม่มันเป็นไขมันดีดีต่อลูกแห้งๆเลยเพราะฉะนั้นบบต้องตกใจเนาะเพราะว่าเฮาละลายแล้วเนะเาะเฮาบ่ได้ใส่น้ำห้อนในการละลายเนาะมันอาจจะยังมีไขที่แบบเป็นกํามน้อยนึงแต่บบเป็นอย่างพี่น้องเอ้ยบบต้องตกใจเนาะเฮาก็มีแต่แคว้งแควงแคว่งคอยคอ,อยเดอ้อ บไหสลลันเด้อพี่น้องบไหสลลันเด้พอพราอขั้นสลันมันจะเห็นให้เม็ดเลือดขาวตายแสบนะต๊อดน้ำมันพี่น้องน้ำมันในนมแม่นมแม่ดีที่สุดเด้อพี่น้องเด้อมีภูมิต้านทานให้กับลูกพ่อม